กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะค่ะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่8มิถุนายน2567เลขเด่นวันนี้8 9ตัวเจาะ0 8 ศูนเก้าสองเจ็ดสามแปดสี่สามหกห้า 7, 8 8, 9 9, 2และ 9, 6ชุด3ตัว 0 8 9 2 8แ0 2 9และ5 4 3เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด,ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ